โรงเรียนบ้านพนมเพชร ตั้งอยู่หมู่ 2 ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา เพชรบูรณ์ เขต 3 มีขนาดพื้นที่ 41 ไร่ ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช 2520 เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2520 ปัจจุบันบริหารงานโดยนายมนัส เพ็งหมู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมเพชร โรงเรียนบ้านพนมเพชรเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 49 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน โรงเรียนบ้านพนมเพชรได้ขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในสถานศึกษา โดยสอดคล้องกับโมเดลของโรงเรียนบ้านพนมเพชร PPN โมเดล ประกอบด้วย P Plan เริ่มต้นวางแผนกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน P ตัวที่ 2 Participation to PLC คือการรวมตัว ร่วมใจ ร่วมพลัง ร่วมทำ และเรียนรู้ร่วมกันของครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา สุดท้าย N New การนำแนวคิดใหม่มาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหา ประกอบด้วย New Learning New Knowledge New Innovation New Technology โรงเรียนบ้านพนมเพชรขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตร่วมกับโมเดลข้างต้น มีการประชุมวางแผนในการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตในสถานศึกษา ทั้งในหลักสูตรของสถานศึกษาและกิจกรรม การวิเคราะห์หลักสูตรในสถานศึกษา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ระดับชั้นประถมวัยและชั้นประถมศึกษา ในระดับชั้นประถมวัยมีการบูรณาการเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง 4 ด้าน และระดับชั้นประถมศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนในรายวิชาเพิ่มเติม โดยเรียนรู้จากสื่อการสอนในชั้นเรียน นอกชั้นเรียน และสื่อการสอนแบบออนไลน์ โดยนักเรียนได้สมัครสมาชิกลงทะเบียน ระบบการเรียนรู้แพลตฟอร์มต้านทุจริตศึกษา ตามหลักสูตรทุกระดับชั้น โรงเรียนบ้านพนมเพชร มีการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตภายในโรงเรียน โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันของชาติ และความมีระเบียบวินัย กิจกรรมจิตอาสาเพื่อให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนและเสียสละเพื่อสังคม กิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ กิจกรรมประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งประธานนักเรียน โดยนักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง การดำเนินการตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมการแต่งกาย กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ผลการดำเนินงานของโรงเรียนบ้านพนมเพชร มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ 2564 ถึง 2566 IPA ออนไลน์ 2023 ได้ระดับคะแนน A โรงเรียนบ้านพนมเพชรได้มีการขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตในสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับนักเรียน เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติสืบไป